ส่วนแบ่ง10 บาทต่อชิ้นตลอดไป หมายความว่าคร่าวๆเดือนนี้ธันวาคม สมมตินะคะว่ามีคนที่เปิด dealer สินค้าตัวนี้นะคะทั้งหมด1สมมตินะ 2,000 คน แม่บ๊อบจะเอาความจริงเลยคือว่าสมมติว่า2ล้านแต้ม2ล้าน TP ก็น่าจะมี dealer สัก 2,000 คน 2,000 คนเพราะว่า dealer 1คนคือ1,000แต้มตีไปนะรวม dealer มันจะน้อยกว่าเอาว่า 2,000 คนแล้วกัน ปรากฏว่าเดือนมกราคมบริษัทขายได้สมมตินะขายได้ 500,000 หลอด 500,000 ชิ้น 500,000 ชิ้นคูณ10 บาทเท่ากับ5ล้าน เขาก็จะเอาคน 2,000 คนไปหารกับเงิน5ล้าน กุมภาขายได้สมมตินะ 300,000 ชิ้นก็3ล้าน 300,000 ชิ้นคูณ10 บาทก็3ล้านหารกับ 2,000 คนที่เปิด dealer เดือนนี้แหละ มีนาก็หารแบบนี้แหละมีนาสมมติขายได้ 700,000 ชิ้นงั้นอธิบายตรงนี้เลยในใครอยากให้แม่บอกอธิบายกดเลข5มาใครอยากให้แม่บอกอธิบายแบบให้เห็นภาพนะคะให้เห็นภาพไปเลยเพราะว่าอะไรสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยคนที่เป็นตัวแทนเนี่ยอย่างน้อยซื้อบูม DNA ภายในระบบขั้นต่ำแค่1ชิ้นต่อปีเองแล้วเขาจะไปจ่ายเราเนี่ยนะคะวันไหนรู้ป่ะเขาจะไปจ่ายเราเนี่ยทุกวันที่5ของปีถัดไปไม่ได้จ่ายเราทุกเดือนนะเดี๋ยวเขาจะจ่ายเราเนี่ยเป็นปีเพราะว่าเขาจะอยากรู้ว่าไม่งั้นเขาจะเช็คไม่ได้เนาะสมมติกูอธิบายแบบนี้เนี่ยกูอธิบายบางคนเนี่ยที่เขาไม่ยอมเปิดเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะไม่ get บางคนเนี่ย get นะบางคนเนี่ย get บางคนเนี่ยไม่ get นะคะเพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้เข้าใจแบบนี้นะคะเนาะนะคะ เดี๋ยวนึงนะ อ่ะสมมตินะคะว่านี่คือปี 2022 ก็คือ 2556อ่ะดูนะ มกราคม กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวาคม2565 2556หมายเลขมงคล 2565 ลูกขออภัย นะคะอ่ะ สมมตินะคะว่า เดือนมกราคมขายได้ 100,000 ชิ้น 100,000 ชิ้นคูณ10 บาทต่อชิ้น หารด้วยจำนวน dealer นี่หารด้วยจำนวน dealer ที่เปิด นะคะที่เปิดนะคะที่เปิดนะคะ ผู้ร่วมก่อตั้งนี่ผู้ร่วมก่อตั้ง บูม D-NAx Get นะ สมมติว่ามี 1,000 คน ก็หารไปนะฮะแบบนี้เลยก็จะได้เงิน1ก้อน กุมภาพันธ์สมมติว่ากุมภาพันธ์นะคะกุมภาพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์นะก็ได้1ก้อนสมมติกุมภาพันธ์ขายได้ 500,000 ชิ้น นะคะคูณ10บาท พี่ว่าเยอะไหม คูณ10บาทสมมติว่าตรงนี้ได้1ล้าน1ล้านอันนี้ได้5ล้านสมมติว่าตรงนี้ได้7ล้านนะคะตรงนี้ได้10ล้าน ตรงนี้ได้12ล้าน ตรงนี้ได้15ล้าน นะคะตรงนี้ได้7ล้าน ตรงนี้ได้5ล้าน ตรงนี้ได้3ล้านบอมคิดแบบน้อยๆนะ8ล้านตรงนี้ได้สัก10ล้านอาจจะสิ้นปีอันนี้จะได้6ล้าน สมมตินะเราก็จะได้เงินแบบนี้แบ่งออกมาเพราะว่ามันจะหารด้วยจำนวน dealer 1,000 คนทุกเดือน 1,000 คนทุกเดือนเนี่ยนะคะเขาก็จะรวมยอดอันนี้นะคะทั้งหมดนี้ ไปจ่ายเรา นะคะ5 มกราคม 2566แปลว่าอะไรแปลว่าคุณจะมีเงินเก็บอีก1ก้อน คุณจะมีเงินเก็บอีก1ก้อนเป็นเงินขวัญถุงคุณอีก1ก้อน ใครคิดว่าแบบนี้โคตรดีพิมพ์มาหน่อยว่าโคตรดี ใครคิดว่าอันนี้เป็นเงินที่มันคือแบบย้ำนะไม่ได้จ่ายเดือน ไม่ได้โทษทีไม่ได้จ่ายนะคะเฉพาะเดือนเฉพาะ5 มกราคม 2556นะคะย้ำนะไม่ได้จ่ายตอนนู้นนะจ่ายตลอดไป จ่าย ตลอด ไม่ใช่ตลอดไปจ่ายนะคะนี่จ่ายแบบนี้เลยจ่าย5 มกราแบบนี้แหละนะคะนั่นแปลว่าเขาจ่ายเราแบบนี้นะคะซึ่งถามว่านะแต่ละเดือนคนสมัคร dealer ไม่เท่ากันไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะฟังดีๆนะ dealer Boom D-NAx ผู้ร่วมก่อตั้งมีเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นคือเดือนธันวาคม มกราคมเขาไม่ได้เปิดแล้วเขาเปิดเฉพาะ1 ถึง 10เท่านั้น แปลว่าอะไรแปลว่าคนที่เปิด dealer 1 ถึง 10 D-NAx จะเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง จะเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง ที่จะได้10 บาท นะคะต่อชิ้น forever ตลอดไป เคลียร์นะเคลียร์นะ เคลียร์นะ เคลียร์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะไม่ใช่ dealer ทุกเดือนจะได้เด้อ บ่แม่น dealer ทุกเดือนสิได้เด้อสู เคลียร์นะเคลียร์นะบางคนบอกว่าเอ้ยใช่หรือเปล่าแม่ไม่แต่เนี่ยอันนี้เคลียร์ให้ฟังก่อนเพราะว่าหลายคนเนี่ยคิดว่าเป็น dealer ทุกเดือนนะคะดังนั้นดึงกำไร10 บาทต่อกล่องหารเท่า founder คือมันคือผู้ร่วมก่อตั้งคือ founder นะคะ1 ถึง 10 ธันวาคมเงื่อนไขรักษาตำแหน่งตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราจะนะคะ จ่ายแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ Boom D-NAx ผู้ร่วมก่อตั้งคือ founder 10 บาทต่อชิ้นจ่ายนะคะ นะตลอดไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราจะจ่ายวันที่5มกราคมของปีแล้วก็คือ5มกราคม2556นะคะอันนี้คือปีต่อไปพอปีต่อไปก็เหมือนกันคิดแบบนี้เลยแล้วก็จ่าย5มกราคม2567เคลียร์นะ เคลียร์นะ เคลียร์เด้อสูข่อยเคลียร์ให้เจ้าฟังแหละเด้นี่เจ้ามาเปิดแล้วแต่เจ้าเด้อ เอาจริงๆนะบ๊อบบอกเลยตัวนี้คุ้มตัวอื่นนะยังได้แค่ปีเดียวตัวนี้ได้ตลอดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ Founder Boom D-NAx 10 วันนี้ทำไมทุกคนถึงวิ่งตาเหลือกเพราะสินค้าตัว Boom D-NAx จะเป็นตัวยืนเหมือนคอลลาเจนคุณคิดดูนะคอลลาเจนขายเดือนหนึ่งเยอะมากแต่ไม่เปิด Founder เพราะมันเปิดไปนานแล้วดังนั้นเนี่ยนะคะวันนี้สินค้า Boom D-NAx ตัวศาสตร์ชะลอวัยเม็ดฟูมันจะเป็นตัวยืนที่จะขายตลอดนะครับเพราะว่ามันจะเจาะกลุ่มตลาดนะคะที่เป็นคนนะคะอยากจะชะลอวัยดังนั้นสินค้าตัวนี้จะเป็นสินค้าตัวเมนอีกหนึ่งตัวตลอดไปของ The Icon Group เพราะฉะนั้นใครคิดว่าปังมากพิมพ์มาหน่อยว่า Boom D-NAx ปังมากพิมพ์มาค่ะ Boom D-NAx ปังมาก มันคือความมั่งคั่งของคุณเลยนะคะ ดังนั้นสินค้าตัวนี้นะคะปีนี้ธันวา64ก็คือยอดปี65ทั้งปีรวบรวมจ่าย5มกราคม66คุณได้แน่นะคะเพราะฉะนั้นคุณทำแบบนี้แล้วปี66คุณซื้อ1ชิ้นแล้วคุณก็จะได้เงินนะคะเพราะนั้นนี่คือปี66ขอโทษนี่ปี6 64ใช่ไหมปี65คุณซื้อแค่ชิ้นหนึ่งปี66คุณก็ซื้อชิ้นหนึ่งคุณก็ไปรับ5มกราคม67เพราะฉะนั้นใครที่เป็น founder อันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คือทำความเข้าใจส่วนคนที่เป็น partner pool คุณจะได้ปันผล 1% จากทุกยอดขายสินค้าทุกชิ้นจากสายงานที่ไม่ใช่ partner ดังนั้นนะคะอันนี้คือ partner pool คนได้ partner pool เนี่ยจะต่างกันนะในใครเปิด PP บ้างพิมพ์ PP มาหน่อย ใครเปิด PP มาบ้างพิมพ์ PP มาหน่อย ใครเปิด PP มาบ้างพิมพ์ PP หน่อย อ่ะครูขอถามคนเก่าคนที่เปิด PP ใครที่เปิด PP พิมพ์มาโอเคใครเปิด PP บวก DNA พิมพ์มาหน่อย PP บวก DNA ไปเปิด PP บวก DNA คนที่เป็น PP ฟังดีๆนะ แล้วเปิด DNA ด้วย แต่ว่าอะไรรู้ป่ะ มันคือกุศโลบายให้คุณสร้างทีมเพิ่ม ถ้าคุณมีทีมใหม่เปิดมาตลอดหลัง PP ทีมใหม่เหล่านั้นคุณจะได้ 1% จากทุกยอดขายสินค้าทุกชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือเคลียร์ก่อนนะ เคลียร์ก่อนนะ เดี๋ยวคุณจะไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวแม่บ๊อบส่งให้นะแม่บ๊อบส่งให้ทุกคนจะได้ get มากขึ้น จริงๆส่งไปให้ในกลุ่มแล้ว1รอบ เดี๋ยวนี้ส่งให้ในนี้ก่อน นี่เลยนะ อันนี้เลย อันนี้เลย เคลียร์นะ นะแบบนี้เลย Pro Founder Boom D-NAx ดึงกำไร 10 บาทต่อกล่องเท่ากับหารเท่าไฟ The Founder ที่เปิดภายในปีนี้นะคะ เงื่อนไขรักษาตำแหน่งตัวเองนะคะ ซื้อ 1 ชิ้น Boom D-NAx เป็นการจ่ายเงิน Boom Founder D-NAx ปีละครั้งคือวันทุก 5 มกราคมของปีถัดไป ปีนี้ธันวา 64 นะคะ ก็จะรวมยอดปี 65 ทั้งปีรวบรวมจ่ายวันที่ 5 มกราคม 66 เป็นกอบเป็นกำแน่นอนนะคะเนาะนะคะ เพราะนั้นเนี่ยคุณจะได้ไม่ใช่ 5 มกราคม 65 คุณได้เงินนะ 5 มกราคม 66 เด้อเพราะว่ามันยังไม่มียอดทั้งปีนะ ส่วนใครที่เปิด PP Partner Pool มาแล้ว คุณจะได้ปันผล 1% จากทุกยอดขายของสินค้าทุกนะทุกชิ้นจากสายงานที่ไม่ได้เปิด partner ปกติอันนี้คุณจะรู้ดีนะคะเราจะจ่าย Partner Pool ทุกเดือนที่ 1 5 9 ของปี ปีหน้า 65 ก็ยังคงจ่ายแบบ 4 เดือนต่อครั้ง ใครที่เปิด PP เราจะจ่ายปีหน้า 65 นะ จ่ายเดือนที่ 1 เดือนที่ 5 เดือนที่ 9 แต่ตั้งแต่ปี 66 เราจะจ่ายปีเดียวเหมือนกับตัวโปรอื่นก็คือจ่ายมกราคมนะคะครั้งเดียว ตั้งแต่ปี 66 เราจะจ่ายครั้งเดียวหมดเลย เพื่อจะได้เป็นระเบียบเราจะมีเงินก้อนทุกปีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าปังปุริเย่แน่ๆ สุดยอดไหมไหนใครคิดว่าสุดยอดบ้าง คือบ๊อบไม่รู้จะบอกว่าไงนะ อยู่ที่เดคอนน่ะบิ๊กบอสพอหาแต่รายได้มาให้ตัวแทน ย้ำนะขายปลีกก็ได้กำไรเหมือนเดิม สะสมก็ได้กำไรเหมือนเดิม สร้างทีมก็ได้กำไรเหมือนเดิม มีคนถามครูอีกนะ มีคนถามครูอีกว่าอาจารย์แล้วหนูไปแนะนำ dealer ฟังดีๆนะ ถ้าเราไปแนะนำ dealer เราได้ตังค์ไหมคะ สมมติว่าเราเป็น dealer แล้วเราไปแนะนำ dealer DNAX เราได้กี่บาทตอบครูหน่อย สมมติเราเนี่ยเป็น dealer มาแล้ว แล้วเราไปแนะนำ dealer Boom DNAX เราได้กี่บาทคะ ตัวคุณได้กี่บาทพิมพ์มาหน่อย ใครรู้คำตอบบ้าง สมมตินะคะว่าคุณเนี่ยเป็น dealer แล้วคุณไปแนะนำ dealer ย้ำนะ ไปแนะนำ Boom Dealer DNAX คุณได้กี่บาท คำตอบคือคุณได้ 10,000 บาท แต่ถ้าเกิดคุณเป็น dealer แล้วคุณไปแนะนำให้เขาเปิดนะ dealer ซ้ำก็คือ repeat dealer นะคะนะ6เขาเรียกว่าอะไรนะ300 ชิ้นเนาะคุณจะได้กี่บาทครับคำตอบคือ 6,000 dealer แนะนำ dealer ได้ 10,000 dealer ไปแนะนำ re dealer ได้ 6,000 เพราะฉะนั้นเคลียร์นะเอาใหม่นะตัวคุณเป็น dealer แล้วคุณไปแนะนำบูม dealer D-NAx คุณได้ 10,000แต่ถ้าเกิดตัวคุณเป็นนะ dealer แต่ไปแนะนำคนที่เขาเป็น dealer อยู่แล้วติดตัวเรานะแล้วต้องติดตัวคุณนะแล้วเขา re dealer เราได้ 6,000 บาทนะคะเพราะฉะนั้นเป็นแบบนี้สำหรับ supervisor ไม่ได้นะคะอันนี้บอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นจะต้องเป็น dealer เท่านั้นถึงจะได้นะคะย้ำนะว่าโปรนี้เดือนนี้นะคะโอเคนะโอเคนะโอ้ยอธิบายอันนี้เหนื่อยจังเลยอ่ะทุกคนแต่รู้ว่าคุ้ม พี่คิดว่าคุ้มไหมคะ ใครคิดบ้างว่าคุ้มอ่ะคุณลองคิดภาพดูนะว่าถ้าเกิดเราทำนะคะสมมุตินะว่าเราทำไปเรื่อยๆคุณลองคิดภาพดู ใครคิดว่าคุ้มบ้างอ่ะใครคิดว่าคุ้มบ้างลองดูนะนี่คือ2021 2022 2023ยอดขายทั้งปีนี้ นี่ D-NAx นะอันนี้คือเดือนธันวา นะคะคุณจะได้5มกราปี2023อ่ะคิดตามคุณนะยอดขายเดือนนี้ก็จะจ่าย5มกราคม2024 2025 2026 2027ไปเรื่อยๆ 2xxx อ่ะ ว่าไป คุณก็จะได้รายได้แบบนี้นะคะจากเจ้าตัวบูม D-NAx ไปเรื่อยๆ นะคะ ว่าบอกเลยนะยังไงก็โคตรดีเลย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะบอกเลยว่าตัวนี้นะคุ้ม ถ้าคุณจะเปิดนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าบูม D-NAx มันดีกว่ามันดีเนี่ยนะมันดีไม่แพ้เจ้าตัวคอลลาเจนเลยนะมันดีไม่แพ้เท่าตัวคอลลาเจนเลย นะคะแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเปิดนะคะบูม D-NAx อันนี้ถือว่าดีมาก นะคะ โอเคนะโอเคนะอ่ะเผื่อใครอยากแคปหน้าจอ สรุปนะบูม D-NAx นะคะ1 ถึง 10นี้นะคะบอกเลยว่าได้10 บาทต่อกล่องหารเท่า หารเท่า หาร Founder ที่ก่อตั้งนะ แปลว่าคนที่เปิด dealer เดือนมกราคมเขาจะไม่ได้แบบนี้นะคุณมาเปิดมกราคมคุณไม่ได้นะ นะคะอ่ะเคลียร์นะเคลียร์นะเคลียร์นะ แม่ครับจะได้ของประมาณเมื่อไหร่ต้นปีเลยครับต้นปีเลยคุณพ่อบอกว่าต้นประมาณวันที่1นะครับก็คงแบบขนส่งพร้อมเขาคงเริ่มกระจายนะครับ ใช่รอรับนะจ๊ะ ตามคิวเลยใครที่กดสั่งแล้วให้ไปกดออกจาก Dropship Fulfillment ด้วยนะ ใครที่เปิดไปแล้วให้ไปกดสั่งมาบ้านเลยนะไปกดสั่งออกมานะบอกเลยมันจะได้ของเลยอันนี้บอกไว้ก่อนให้ไปสั่งออกมานะคะไปกดสั่งออกมานะ คือเข้าไปใน back office แล้วไปกดสั่งราคาข้างกล่องเท่าไหร่นะคะคำถามดีมากอ่ะไหนๆก็สอนแล้วอยากรู้ใช่ไหมเนี่ยเอาจริงๆอยากรู้ใช่ไหมทุกคน ราคาข้างกล่องนะ ราคาข้างกล่อง 1,250 บาท ราคานะคะ ราคาข้างกล่องนะคะ ราคาปลีกแนะนำ ราคาปลีกแนะนำแล้วแต่เลยขายได้ตั้งแต่590 บาทถึง 1,250 แล้วแต่คุณเล่นโปรนะคะราคาปลีกแนะนำเนาะ590 บาท1นะคะ1ชิ้น มี20เม็ด1ชิ้นเนี่ยมี20เม็ดฟูนะคะโอเคนะเคลียร์เด้อเคลียร์เด้อเคลียร์นะเคลียร์นะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เจ๋ง ย้ำนะว่าตัวนี้ดีมาก ถูกมากราคาเหมือนคอลลาเจนเลยค่ะ rate ส่วนต่างทุกอย่างเหมือนคอลลาเจนเหมือนกลูต้าเหมือนนะคะเหมือนคอลลาเจนเหมือนกลูต้าเหมือนซิปเวซิปล็อกเหมือนลูมไฟเบอรี่ดีท็อก ปังปุริเย่ไหม คุณคิดว่า D-NAx พารวยปะ บูม D-NAx พารวยนะบ๊อบบอกเลยตัวนี้เข้าใจง่ายเป็นสินค้าที่เข้าใจง่ายมาก ใช้คำว่าเป็นสินค้าที่เข้าใจง่ายเพราะทำให้หน้าเด็กลงเพราะทำให้เราชะลอวัยทำให้เรานะช่วยแก้เรื่องของความจำด้วยนะตัวนี้ประโยชน์เยอะมากนะครับคนที่แบบเป็นวัยแบบ aging เลข3เลข4เลข5ไปแล้วตั้งแต่เลข30กว่าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้มลภาวะมันเยอะคุณกินตัวนี้คือจบเลยบูม D-NAx พารวยก๊อปปี้มา Redealer ได้สิทธิ์อะไรบ้างครับอาจารย์เหมือนกับ dealer ปกติเลยแต่ไม่ต้องจ่าย500ชิ้นค่ะ ไม่ต้องเปิดบิล500ชิ้นใครที่เป็น dealer อยู่แล้ว คุณเปิดตัวนี้ซ้ำได้เลยคุณเปิดตัวนี้ซ้ำได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาบอกเลยว่าตัวนี้มันดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทนะคะไม่ได้อยากให้คุณเนี่ยจ่ายเงินเยอะนะเอาจริงๆนะใครที่เป็น dealer อยู่แล้วหรือเป็น PP เป็นอะไรมาก่อนนะคะคุณสามารถเปิด dealer เก่านะตัวเราเองเป็น dealer เก่าเราสามารถเปิดได้แค่300ชิ้นเองก็คือประมาณ6ซุปใช่ปะถ้าจำไม่ผิด6ซุป นะคะดังนั้นสิทธิประโยชน์นะคะเหมือนกันเลยแต่ต้องคงสภาพการเป็นตัวแทนนิดนึงอย่างน้อยซื้อ1ชิ้นต่อปีนะคะแค่เงื่อนไขง่ายมาก1ชิ้นต่อปีใครคิดว่าทำได้กดเลข1 อ่ะทำได้กดเลขหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นสำหรับงาน mini lead เมื่อวานนี้นะคะ dealer นะคะลุ้นจับฉลากทองคำ1บาท 3 รางวัลในใครอยากได้ทอง 1 บาทกดเลขหนึ่งมา กดเลขหนึ่งมาเฉพาะ founder ที่เปิด 5 6 นะ เมื่อวานกับวันนี้วันพ่อและวันชดเชยวันพ่อนะคะวันนะคะวันพ่อเก่าเนาะวันพ่อของรัชกาลที่ 9 เนาะคุณจะได้ลุ้นจับสลากทองคำ1บาท 3 รางวัล จากซุปเปอร์ทีนะคะตามนี้เลย เพราะฉะนั้นคุณมีรางวัลพิเศษตามนี้สำหรับคนที่เปิดนะคะ ที่เปิดเนี่ยจะได้สิทธิ์เข้าแคมป์ปั้นเด็กเงินล้านอาจารย์สวยอาจารย์วินด้วยลุ้นรับของรางวัลมูลค่ามากกว่า 1.5 ล้านบาท เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ที่ 12 ใครเปิดแล้ว ตอนนี้คุณได้สิทธิ์นะคะวันที่ 12 ธันวาต้องมาเจอกันด้วย ที่ศูนย์ราชการห้องประชุมวายุภักษ์ชั้น 4 ตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นมีกิจกรรมของรางวัลนะคะ ต้องเรียกได้เลยว่ามูลค่ารวมแล้วกันนะคะ เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันในงานนี้ด้วย เพราะฉะนั้นอย่างน้อยกลับบ้านไปคุณมีของติดไม้ติดมือไป เป็น dealer แล้วก็ไปลุ้นของรางวัลอีกนะคะสุดยอดมาก ใครเป็น dealer อยู่แล้ว re-dealer แล้วรับส่วนแบ่งของสินค้า Boom D-NAx นะ เราจะรับส่วนแบ่งของสินค้า Boom D-NAx นะ ไม่ได้สินค้าทุกตัวนะ เป็นของ Boom D-NAx นะคะ เป็นสินค้า Boom D-NAx นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยอดขายที่เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นยอดขายของผลิตภัณฑ์อะไรนะ Boom D-NAx นะคะ Boom D-NAx นะคะอ่ะนะดังนั้นเนี่ยใครที่เปิด dealer อันนี้รู้อยู่แล้วนะคะเวลาเปิด Boom D-NAx นะคะอันนี้บอกไว้ก่อน 525 ชิ้น คุณจะได้ปกติ dealer 500 แต่ 525 ชิ้นเนี่ย คุณจะเปิดใช้เงินเนี่ย 258840 คุณจะหัก cashback ไป 31,500 รับโปรโมชั่นจากบริษัทนะคะ350 EP รับ 7,000 รับ 3 โปร 21,000 บวกกันเบ็ดเสร็จคือ 52,500 นะ cashback บวกโปรโมชั่น ถ้าเราอยากจะประหยัดเงินในกระเป๋าลง เราจ่ายจริงนะคะ ยืม cashback ตรงนี้ กับบอสนะคะกับแม่ทีมติดต่อเลย คุณจะจ่ายจริงๆแค่ 206340 แต่ถ้าใครไม่ยืม cashback อยากรูดบัตรเต็ม แล้วนะคะ วันที่ 5 มกราคมคุณรับ cashback 52,500 เข้าบัญชีคุณก็ได้ ดังนั้นบางคนอยากรูดบัตรเต็ม 258,000 นะฮะก็จะได้ cashback นะคะคืน 52,500 ในวันที่ 5 มกราคมนะจ๊ะ อันนี้บอกไว้ก่อน กับอีกคนหนึ่งที่เป็น dealer อยู่แล้ว แล้ววันนี้อยากจะ re-dealer นะคะคุณจ่ายแค่ 300 นะคะ 300 นะคะรับ cashback 17,500 กับโปรโมชั่น 14,000 เบ็ดเสร็จแล้วคือ 30,000 อันนี้คือคิดที่ 350 ชิ้นนะ 350 ชิ้นไม่ชิด 300 นะ เพราะจะเอาโปรด้วย เอาโปร 7,000 2 อัน นะคะเบ็ดเสร็จคุณจ่ายจริง 141,000 บาทเองนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะคะ อ่ะเคลียร์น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 ะแต่ทุกคน เราไม่ได้มีแต่เท่านี้ค่ะและสำหรับคนที่เปิด dealer แม่คะคนยังไม่เปิด dealer ต้องเปิดเท่าไหร่ใช่ไหม525ครับใครยังไม่เป็น dealer เปิดอันก่อนหน้านี้ นะคะ อาจารย์คะมีคนถามเนาะคำถามนะโอ้ดีมากเลยมีเพื่อนถามว่า แม่บ๊อบคะแล้วถ้าเกิดคนที่มีสิทธิ์เข้างานเด็กปั้นในแคมป์แล้วเปิด dealer มีสิทธิ์เข้างานเด็กปั้น2สิทธิ์ไหมครับ อันนี้ไม่ได้อันนี้นับสิทธิ์เดียวนะตอนนี้เท่าที่แม่บ๊อบทราบนะนับสิทธิ์เดียวอยู่แล้วครับนับสิทธิ์เดียวนะครับ นะเดี๋ยวลองถามบอสดูแล้วกันคุณสุเมธถามมาดีมากๆเลยนะโอเคนะครับ ย้ำ ว่า เราจะมีโปร เตรียมรับจากแม่บ๊อบไปนะคะทุกคนค่ะตื่นเต้นจังเลยอ่ะโอ้ยตื่นเต้นจะแจกโปรเยอะมากไหนๆก็ไหนๆและช่วงนี้เขาเป็นกระแสกัน <laughs> ช่วงนี้เขาเป็นกระแสกันกล่องสุ่มจ้ะ แม่บ๊อบจะมีนะคะสำหรับใครก็ตามที่เปิด dealer บอสเนี่ยเขาแอบมีโปรบอสสวยมีโปรใช่ไหมที่บอกว่าปิด dealer ได้คูปอง30ใบได้คูปองเมื่อวันที่1 ถึง 3อ่ะใครจำได้บ้าง1 ถึง 3ได้คูปอง30ใบไปลุ้นเงินแสนใช่ปะ200,000ใช่ไหมถ้าเปิด4กับ5ลุ้น200,000ใช่ปะ แม่บ๊อบก็เลยบอกว่า1 ถึง 3บอสมี30ใบใช่ปะถ้า4กับ5มี20ใบใช่ปะแล้วตั้งแต่วันที่6เป็นต้นไปถ้าบอสจ่ายกี่ใบก็ว่าไปเนาะสมมติใครได้3ใบอยู่แล้ว1 2 3ไหนใครเปิด dealer 1 2 3พิมพ์1 2 3มาหน่อยใครเปิด dealer วันที่4กับ5พิมพ์4 5หน่อย ใครเปิด4 5ใครคิดว่าจะเปิดกดเลข6มา ใครคิดว่าจะเปิดกดเลข6มา โอเคใครที่เปิด1 2 3นะคะบ๊อบบอกเลยคุณจะมีคูปองเนี่ยตัดเลข0ออก จาก30ใบเหลือ3ใบ ใครที่เปิด4กับ5จาก20ใบเหลือ2ใบ ใครที่เปิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าบอสแจกคูปอะไรก็ตามเนาะอย่างน้อยได้1ใบแน่ๆ บอสแจกกล่องสุ่มค่ะ ไปค่ะทุกคนฮิว Special Promotion for Dealer ส่งท้ายปีเซอร์ไพรส์กล่องสุ่มแม่บ๊อบนะคะ10รางวัล ย้ำค่ะ ในนั้นจะมีอะไรบ้างกล่องสุ่ม10รางวัลนะ ไม่รู้แหละบ๊อบจะยัดอะไรลงไปบ้างบางคนอาจจะได้ iPad ค่ะ บางคนอาจจะได้ Hermes ค่ะ บางคนอาจจะได้หลุยส์วิตตองนะคะบางคนอาจจะได้เงินสดค่ะบางคนอาจจะได้แบรนด์เนมยี่ห้ออะไรไม่รู้รอลุ้นกันเลยที่แน่ๆตามรูปนี้นะคะมีอะไรบางอย่างจาก Hermes แน่นอนมอบให้ จากหลุยส์วิตตองมอบให้ย้ำนะคะราคาไม่ถูกเลย รางวัล10รางวัลนี้กล่องสุ่มขนาดไซส์เท่ากันใส่ของไม่เท่ากัน นะคะของนะท่านที่เปิด dealer ตัว Boom D-NAx หรือสินค้าอะไรก็ได้ในเดือนนี้ที่เป็น dealer ย้ำนะคะ ย้ำนะ re-dealer ได้ไหมคะได้เหมือนกันเลยจ้า ได้บ๊อบไม่ใช่บอสจ้ะแม่บ๊อบเป็นแม่ทีมเด้อบอสก็แจกไปค่ะแม่บ๊อบบ้าแจกของรางวัลนะคะ มูลค่ารวมนับแสนบาท iPad บอกเลยว่าขั้นต่ำนะ ขั้นต่ำนะคะนะขั้นต่ำนะไม่ต่ำกว่า3เครื่อง แน่นอนใน10รางวัลนี้มีของรางวัลทุกอันที่เป็นชิ้นใหญ่อยู่ในนั้น บอกเลยค่ะมีทุกกล่อง เปิดเข้าไปกรี๊ดของไปถึงบ้านครูจับวันที่2ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะจับวันที่2มกราคมนะคะแล้วแต่ครูซื้อของไว้นะครูจะแพ็คเหมือนกันเลย10กล่องซึ่งพอว่าแพ็คเสร็จของมันหน้ากล่องมันหน้าตาเหมือนกันบ๊อบจะไม่รู้เลยว่าในนั้นเนี่ยสมมตินะบ๊อบหยิบกล่องนี้ขึ้นมาบ๊อบจะจับผ่านซูมแล้วก็เปิดสดๆเลยแล้วก็มีฉลากออกมากรืดแต่บ๊อบเนี่ยจะแจกนะไม่วันที่2ก็วันไหนก็ไม่รู้แหละที่บ๊อบได้รายชื่อมาจากบอสอะบ๊อบแจกแน่นอนแล้วพอแจกเสร็จปุ๊บบ๊อบจะปริ้นนะบ๊อบจะปริ้นชื่อที่อยู่แล้วก็ส่งไปพร้อมกัน แล้วคุณไปรอรับแล้วคุณอัดวิดีโอเลยนะฮะอัดคลิปเลยตื่นเต้นมากถ้าได้ของเฮี้ยด่ากูได้ <laughs> ถ้าได้ของดีแล้วกรี๊ดช่วยกรี๊ดดังๆบอกปามี่กับเพื่อน เอาดีๆเอาดีๆ มันจะปังปุริเย่บางคนอาจจะได้กระดาษหนังสือพิมพ์10แผ่นอย่างเงี้ยกูส่งไปแล้วก็มีทิชชู่อีก1กล่องแต่ในนั้นเนี่ยนะคะดูให้ดีอย่าทิ้งของทิ้งขว้างฮัลโหลนะคะ <laughs> บางคนอาจจะเป็นหนังสือพิมพ์ยัดไป10แผ่นนะจ๊ะ10แผ่นปุ๊บจุดไฟเผาของหายนะคะดูให้ดีนะคะทุกคนค่ะ ข้าบอกเองไว้ก่อนเองดูให้ดีนะคะแต่บอกเลยใคร re-dealer ก็ได้เหมือนกันนะคะบอสสวยเนี่ยเขาจะมีโปรอะไรก็ตามเนาะถ้าสมมติบอสบอกว่าวันนึงบอกว่ามีคูปอง15ใบ ก็ได้รับ1ใบถ้ามีคูปอง20ใบก็ได้รับ2ใบได้รับ2สิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเรื่องฉลากไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวบ๊อบ run เลขให้แล้วก็ใส่ชื่อคุณลงไปจับขึ้นมาเป็นชื่อคุณปุ๊บ นะครับเหมือนระบบของบอสสวยเลยนะคะหรือไม่ก็กดอะไรนะ random อ่ะไอที่เป็นฉลากอ่ะนะคะเช่นเป็นหมายเลขเนาะบ๊อบกดขึ้นมาปุ๊บเป็นเลขคุณเลยคุณได้เลยดีป่ะดีป่ะดีป่ะไหนๆก็มาแล้วละกันเนาะวันนี้อยู่กัน981คนแจกตังค์ดีป่ะ <laughs> จะเอาตังค์จากฉันด้วยเหรอแกเอาดีๆฮัลโหลแกจะเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเอาตังค์จากฉันด้วยเหรอ เธอเอาทุกอย่างสงสารฉันเถอะสงสารแม่เถอะจริงๆนะ สงสารแม่เถอะเดี๋ยวแม่มีกิจกรรมให้เล่นเอาว่าเดี๋ยวสิ้นปีวันที่30 31เดี๋ยวมาไลฟ์สดแจกเงินดีกว่าเล่นๆขำๆเนาะวันนี้มาบอกโชคและกันรางวัลเยอะมากไม่มีสไลด์แล้วจบแล้วค่ะมีแค่นี้เลยเดี๋ยวส่งลงให้ในกลุ่มเช่นถ้าเกิดใครได้คูปองนะเคลียร์นะ